สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ เราจะทำคลิปการวิ่งงานครั้งแรก จะได้มีประสบการณ์ในการวิ่งนะ อย่างแรกเลยนะครับ จุดเริ่มต้นเลยเนาะ อย่างน้อยเราต้องมีมือถือ ก็สมัยนี้มือถือรุ่นอะไรก็ใช้ได้ ไม่จำเป็นต้องแรงมาก เพราะว่าช่วงนี้คือทาง Lineman เขายิงงานอัตโนมัติมาให้แล้วนะครับ ก็อยู่ที่ความขยันเนาะ แบบ basic เลยนะ มีมอไซค์มีโทรศัพท์ แล้วก็ ถ้ามีงานประจำอย่าเพิ่งออก เราต้องมาทดสอบในการวิ่งก่อนนะครับว่าเราไหวไหมมันคุ้มไหมมันคุ้มค่ากับค่าน้ำมันนี่ลองต้องคิดทบทวนดูเพราะว่าในอนาคตค่ารอบมันต้องลดอยู่แล้วนะครับนะลดอยู่แล้วแต่ว่าจะลดน้อยลดมาก แต่ว่าสำหรับผมในความคิดของผมมันค่ารอบไม่ไม่เพิ่มขึ้นแน่นอน ก็ค่าสึกหรออะไรอย่างนี้อีกบางทีอาจจะได้งานไกลงานใกล้นะครับผมสำหรับบางท่านที่เพิ่งมานะครับแล้วก็กังวลในการเอ่อทอนเงินส่วนใหญ่ลูกค้าเขาจะเอ่อเป็นการโอนผ่านตัดบัตรเครดิตไปแล้วสินค้าอะไรเงี้ย แล้วก็ต่อมาก็คือการที่ เอ่อพิมพ์มาหาคนขับว่าเอ่อขอโอนหรือไม่ก็เอ่อคนขับอยากจะให้ลูกค้าโอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าลูกค้าท่านนี้ถือว่าเอ่อเขาขอเลขบัญชีผมไปแล้วนะก็คือ step ของผมเมื่อจะขอนะครับแบบว่าเอ่อเพิ่มโอกาสให้ลูกค้าเขาโอนนะครับเราต้องพิมพ์แบบเป็นกลางอย่างเช่นสวัสดีครับตามที่สั่งนะครับผมคนขับยินดีเป็นโอนได้นะครับก็คือแบบว่าเป็นกลางแบบว่าเออผมยินดีโอนนะครับคนขับรับเฉพาะ เงินโอนนะครับอันนี้ไม่สมควรเพราะว่า ทาง Lineman นะครับผิดกฎเพราะว่าคนขับต้องเอ่อมีเงินทอนลูกค้าเป็นเป็นพื้นฐานอะใช่เป็นพื้นฐานนะครับผมที่ต้องหาเงินทอนมาให้ได้นะครับผม อันนี้อันนี้คืออันนี้คืองานซ้อนนะครับงานซ้อน ก็ Lineman ก็จะมีงานซ้อนงานพ่วงอ่าใครที่จะมาวิ่ง Lineman นะครับก็ต้อง ปรับตัวนะครับผมปรับตัวจริงๆเพราะว่าเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์เนี่ยเราอาจจะยังไม่คุ้นชินใช่ไหมที่วิ่งงานครั้งแรกผมบอกเลยผมวิ่งครั้งแรกผมก็ตื่นเต้นทำอะไรตื่นเต้นไปหมดการวิ่ง ไปรับ ที่ร้านก็ตื่นเต้นทอนเงินลูกค้าก็ตื่นเต้นกลัวนู่นกลัวนี่ไปหมดนะครับผมก่อนไปรับสินค้านะครับเราต้องดูเลขออเดอร์ของเราก่อนนะครับเห็นปะ หกเจ็ดศูนย์ศูนย์นี่คือเลขออเดอร์เรา เพื่อไม่ให้ผิดออเดอร์บางทีคือร้านมีออเดอร์เยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าร้านทำถูกหรือทำผิดแต่ว่าถ้าเป็นตัวเลขเนี้ยเราก็จะยืนยันได้นะ มีโอกาสที่จะผิดน้อยนะครับ หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับ อ่าเราก็ได้มาแล้วนะครับผมเนี่ย เราทำอาชีพบริการนะครับอย่างน้อยเราต้องเป็นคนอัธยาศัยที่ดีนะครับแม้ว่าเราจะเหนื่อยอะไรเนี่ยเราก็อย่าเอ่อทำออกสีหน้าสีตานะถ้าเรายัง วิ่งอยู่แถวนี้ประจำนะครับก็เราก็ต้องเจอหน้าทางร้านบ่อย บ่อยเลยแหละบ่อยเลยเราไม่ควรที่จะไปฮึบฮับฮึบฮับแบบแสดงพฤติกรรมอารมณ์อย่างนั้นแหละแต่ว่าถ้าบางร้านจริงๆก็คือไม่ไหวจริงๆผมก็ไม่ไหวจริงๆอย่างเช่นคือช้านะครับช้าแบบ ทำไมมันถึงช้าเข้าใจไหมฮะ ทำไมอะมันมันแค่กะเพรากล่องเดียวทำไม มัน มันช้าเพราะอะไรช้าเพราะเพิ่งหั่นเหรออะไรอย่างเงี้ยมันมันก็มีบ้างนะไม่ใช่ว่าผมไม่มีอารมณ์เลยบางทีมัน มันห้ามไม่ได้นะครับผมแต่ว่าอย่างน้อยๆนะครับส่วนใหญ่ก็คงเป็นงานบริการเราอะงานบริการนะครับก็ ต้องอัธยาศัยที่ดีเป็นสิ่งสำคัญที่สุดแต่ถ้ามัน มันเก็บไม่ได้ก็เอาเป็นบางร้านที่มันแย่จริงๆแล้วกันนะครับผม สามแปดเก้าเก้าครับ
สามแปดเก้าเก้าโอเค สองห่อนะครับ
โอเคครับ ครับ มันก็มีตัวเลือกสามตัวเลือกนะครับเราก็เอ่อ คลิกไปทำความเป็นจริงเช่นเอ่อร้านเตรียมเพิ่งเตรียมเสร็จแล้วที่เรามารับเอ่ออะไรประมาณนั้นแหละแล้วก็อาหารกำลังเตรียมอาหารอยู่หรือว่ารอหน้าร้าน จากไรเดอร์อะไรเงี้ยเผื่องงเดี๋ยวมาดูแผนที่ใหญ่เลยดีกว่านะครับนี่อย่างเช่นไหมอย่างเงี้ย เรารับงานหนึ่งมาสองใช่ไหมแล้วสามสี่ที่จริงหนึ่งไปส่งสี่ก่อนแต่ว่าตัวที่สองเนี่ยมันทางผ่านพอดีก็เลยอ้าว ตัวที่สองมันทางผ่านพอดีนะครับก็เลยให้สองไปสองไปส่งสามก่อนแล้วค่อยหนึ่งไปส่งสี่อะไรเงี้ยก็ส่งสินค้าหมดครบสองออเดอร์นะครับ เราก็จะมาดูรายได้นะครับสองออเดอร์งานพ่วงเราก็จะได้หกสิบสามบาทได้เอ่อสามแต้มนะครับผมก็ถือว่าอืมก็เยอะนะสำหรับผมเพราะว่าผม ปรับตัวอ่าอีกเรื่องนึงนะครับเราก็วิ่งเนาะวิ่งตามท้องถนนเนี่ยมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับผมก็อยากแนะนำว่าให้ทำพวกประกันเอาไว้นะครับนะเพราะว่าเอ่อเราไม่ทราบหรอกว่าเอ่อเราจะเกิดอุบัติเหตุตอนไหนเพราะว่ายิ่งคนเก่าๆมากเท่าไหร่โอ้โหขับโอ้โหขับแบบ คือขับทำรอบอะไม่ระมัดระวังอะไรเลยนะครับก็ถ้ามาขับใหม่ๆก็อยากแนะนำให้ทำประกันเอาไว้นะครับ แล้วถ้าวิ่งตามเป้าตามกำหนดนะครับก็จะมีประกันสำหรับคนขับนะก็ยิ่งยศสูงมากเท่าไหร่ก็จะประกันฟรีแล้วก็รองลงมาก็จะจ่ายให้ครึ่งนึงนะครับอะไรเงี้ย นะก็ถือว่าดีกว่าเราไม่มีเลยดีกว่านะครับผมนี่อันนี้ผมกำลังจะ ประกันของฉันเห็นไหมครับผมกำลังจะทำนะ โอเคก็เป็นรายเดือนนะครับนะถ้าเดือนไหนไม่อยากได้ก็เอ่อไม่เอาก็ได้ครับเมื่อเราวิ่งมาสักพักนะครับเราก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเอ่อ ยังไงต้องพูดไงถ้าวิ่งมาสักพักก็จะมีสิทธิพิเศษนิดๆหน่อยๆอย่างเช่นเอ่อเครดิตรับงานเราสามารถติดลบได้นะครับ บางคนอาจจะห้าร้อยบางคนอาจจะแปดร้อยบางคนอาจจะสามร้อยนะครับก็อยู่ที่อัตราการวิ่งงานของเรานะครับก็ ติดลบเนี่ยก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผมต้องวิ่งประจำเนาะมันถึงจะส่งข้อความมานะครับ อ่าโอเคครับ คือตอนนี้คือใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้ว ก็จะให้มาดูวิธีการทำงานนะครับนะเมื่อเราไปส่งลูกค้าเนาะก็ เอ่อต้องประมาณยังไงดีกว่าประมาณยังไงแล้วเอ่อคนขับใหม่ก็เอาไป ไปเป็นตัวอย่างได้นะครับ ก็ผมก็ทำประมาณนี้เนาะ หมดสองร้อยห้าสิบบาทครับผมนี่นะครับ ก็มีน้ำสองอีกสองถุงนะพี่
สิบยี่สิบบาท
โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม หลังจากที่เราไปเอ่อส่งเสร็จนะครับ ก็แค่คือการพูดของเรานะครับ ก็ให้มีหางเสียงหน่อย อาจจะพูดว่าเอ่อขอบคุณสำหรับในการสั่งอาหารนะครับ หรือไม่ก็เรามาส่งช้าก็ ขอโทษนะครับที่มาส่งช้า อาจจะเป็นงานที่พ่วงอยู่ อาจเป็นงานที่เอ่องานถัดไปอะไรทำให้เราช้า เราก็ขอโทษลูกค้านะครับเอ่อข้อดีนะครับก็คือว่าลูกค้าเขาก็จะให้เอ่อห้าดาวนะครับ คะแนนเนี้ยเออเพราะว่าคะแนนตกมันมีผลไหมมันก็มีผลนิดหน่อยนะครับผมอันต้องบอกจำจริงเพราะว่า เอ่อถ้าเราทำดีเสมอต้นเสมอปลายนะครับ คะแนนคงไม่ลดนะครับผมอย่างเอ่อตัวเมื่อกี้นะครับ ก็ถือว่าลูกค้าเขาค่อนข้างใจดีนะครับ ผมก็ให้ทิปผมมา ยี่สิบ บาท นะครับ ก็ถือว่าดีไหมดีนะ ครึ่งหนึ่งของหนึ่งออเดอร์นะครับ ที่เราได้ สามสิบแปด บาทนะ ก็ถือว่าดี แต่มันก็ไม่ใช่ได้งานทุกตัว หรือไม่ก็โอกาสที่จะได้ทิปก็อย่างเช่นคือฟ้าครึ้มๆฝนจะตก อ่าหรือว่าวิ่งตอนดึกดึกๆจริงๆนะครับผมนะก็จะมีโอกาสได้มากขึ้นนะครับผม